สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดอลล่า ชาแนลนะครับผมมองได้มีตัวดีตัวเด็ดนะครับดอลลาร์กสิเอามาฝากพี่ฝากน้องฝากท่านผู้ชมนะครับ เอาไปพิจารณาเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะมักบ่มักก็จังตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับมื้อนี้ก็สิมีเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเลขแนวทางนะครับ มาบอกมาเล่ามาเว้าให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมฟังกันคือเก่าพี่น้องเอามาฝากเอามาตอนกันนะครับสำหรับ FC ท่านผู้ชมนะครับที่ชื่นชอบในตัวเลขแนวทาง ชื่นชอบในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนาะพี่น้องเนาะนะครับ สามารถเข้ามาติดตามรับชมแนวทางตัวเลขทางช่องดอลลาร์ได้พี่น้องนะครับ ผมอาจจะมีหลายๆหม่องหลายๆบอลหลายๆสำนักนะครับ โดนใจตรงใจเนาะพี่น้อง นะครับ แล้วก็มีหลายสำนักที่ดอลลาร์ได้ลงไปแล้วคือกันนะครับบ่ว่าจะเป็นของพ่อสีนะครับดอลลาร์ก็ได้ลงไปแล้วพี่น้อง ถ้ายังท่านได้เบิงยังท่านได้ชมนะครับ สามารถเข้าไปติดตามรับชมย้อนหลังกันได้เด้อพี่น้องนะครับ ผมแล้วก็เลขของคุณลุงเซียนชยานะครับดอลลาร์ก็ได้ลงไปแล้วพี่น้องนะครับ ผมให้เม็ดเดียวชุดเดียวล่างนะครับ สามารถเข้าไปเบิงเข้าไปชมกันได้งวดที่ผ่านมาของคุณลุงเซียนชยาล่างขึ้นบนพี่น้องนะครับ ผมคันไผยังท่านได้เบิงยังท่านได้ชม สามารถเข้าไปติดตามรับชมย้อนหลังได้นะครับ แล้วก็เลขเจ๊แดงจัดหนักจัดเต็มหาลอตเตอรี่ทั่วอำเภอพี่น้องไปกับดอลลาร์นี่แหละนะครับ ผมเข้าไปเบิ้งคลิปเต็มได้พี่น้องนะครับสำหรับตัวเลขเจ๊แดงนะครับ ผมผู้ใดอยากเบิ้งอยากชมเนาะพี่น้องเนาะนะครับ แล้วก็มีอีกหลายสำนักนะครับ ที่ดอลลาร์ได้ลงไปแล้ว ที่พ่อในเอ่ยนามเนาะพี่น้องแล้วก็บางสำนักที่ดอลลาร์ยังไม่ได้ลงสิฟ้าวตามมาพี่น้องนะครับ รอติดตามรับชมกัน คลิปนี้นะครับ อาจจะเป็นคลิปที่หลายท่านนะครับกำลังรอคอย รอติดตามอยู่ก็ได้พี่น้องนะครับ ผมมี FC สอบถามกันเข้ามาเกี่ยวกับเลขล็อกชุดลับสายด่วนนะครับ เดี๋ยวดอลลาร์ติดตามให้พี่น้องมื้อนี้นะครับได้มาแล้วของล็อกพัฒนาพี่น้องงวดนี้มาแปลกนะครับ แต่ที่น่าเสียดายนะครับงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้มา2คู่เนาะพี่น้องเนาะชุดเต็มเพิ่นบ่ได้ให้มาเฮาก็บ่ฮู้นำเพิ่นนะครับ ผมงวดนี้เพิ่นให้มาแบบชุดเต็มแยกบนแยกล่างนะครับ ตามที่ดอลลาร์ว่ามันมาแปลกๆพี่น้องงวดนี้นะครับ เพิ่นให้บนเป็นบนล่างเป็นล่างพี่น้อง ตอนนี้ดอลลาร์ได้จดมาแล้วนะครับ เดี๋ยวสิให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งไปนำกันเลยพี่น้องนะครับว่าล็อกพัฒนาเพิ่นมีตัวใดแน่เนาะพี่น้องเนาะงวดวันที่ 16 ตุลาคมนะครับ นี่ครับผม ได้มาแล้วจดมาแล้วพี่น้องนะครับ ผมได้มาครับเอามาลงให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งกันทันทีนะครับเว้าหลายใหญ่ห่างแล้วครับ อันนี้เป็นล็อกพัฒนานะครับ ผมงวดวันที่ 16 ตุลาคม พ.ศ.
2565 งวดที่ผ่านมาตัวเลขเพิ่นบ่เข้าเด้อพี่น้องนะครับ อาจจะมี FC หลายท่านนะครับท่านผู้ชมหลายท่านที่เขามาติดตามรับชมเป็นครั้งแรกนะครับ ว่าตัวเลขขึ้นหลายแท้นะพี่น้องเนาะนะครับ เพิ่นให้มาแบบนี้พี่น้องบางครั้งก็น้อยโตบางครั้งก็หลายโตมีเข้ามีหลุดคือกันนะครับ กับหลายๆหม่องหลายๆบ่อนหลายๆสำนักพี่น้องนะครับถ้ายังท่านได้มั่นใจเราสามารถจดไว้ก่อนพี่น้องเอาไว้เบิ่งเป็นแนวทางนะครับ เอาไว้เบิ่งประกอบกับเจ้าอื่นๆก่อนก็ได้นะครับ จดไว้ไม่เสียหายพี่น้องนะครับ ผมนี่ครับ แคปหน้าจอไว้หรือจดไว้ก็ได้ เพิ่นให้บนมา5คู่นะครับ นี่มี 40 42 02 05 35 พี่น้องนะครับ อันนี้เป็นชุดบนนะครับงวดนี้เพิ่นแยกบนแยกล่างนะครับผมครับส่วนชุดล่างนะครับมี 94 16 27 05 และก็38 พี่น้องนะครับหาคู่หาชุดล่างหาคู่หาชุดบนนะครับผมนี่ครับ แคปหน้าจอไว้เบื้องก้อนก็ได้พี่น้องนะครับผม สำหรับตัวเลขของล็อกพัฒนานะพี่น้องเนาะนะครับ มาแล้วนะครับผมแล้วก็ น่าสนใจพี่น้องนะครับ ตัวนี้นะครับตรงกับตัวเลขของคุณแม่สว่างนะครับ หรือเจนตุกตานะพี่น้อง ที่ดอลลาร์ได้ลงไปแล้ว ถ้าใครยังท่านได้เบิงยังท่านได้ชมนะครับ สามารถเข้าไปติดตามรับชมคลิปเต็มกันได้พี่น้องนะครับนี่ครับตรงกันเลย 05 นะครับ บนกับล่างของเพิ่น มากคือกันพี่น้อง นี่ครับ ถ้าสังเกตกันเบิงและตัวอื่นนะครับ ยังบ่ฮู้ว่าตรงกับสำนักดัง หม่องใดแน่นะครับ พี่น้อง จังเอาไปเบิ่งประกอบกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับแคปหน้าจอไว้นะครับ จดไว้บ่เสียหาย เอาไว้เบิ่งประกอบกับเจ้าอื่นๆ พี่น้องนะครับสำหรับสำนักที่ดอนลานยังท่านได้ตามให้พี่น้องยังท่านได้มานะครับบ่ว่าสิเป็นชุดลับเลขเด็ดนะครับแล้วก็ สายด่วนแล้วก็อีกหลายๆหม่องหลายๆบอลหลายๆสำนัก เดี๋ยวสิไปตามช่วงโค้งสุดท้ายให้กันอีกครั้งหนึ่งพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นมื้อออกพรรษานะพี่น้องเนาะนะครับ หลายท่านอาจจะไปทำบุญ อาจจะเพิ่งกลับมาจากการทำบุญที่วัดนะครับ พี่น้องหรืออาจจะไปเที่ยวนะครับ ผมขันกลับมาแล้วก็มาเบิ่งช่องดอลลาร์ได้พี่น้องนะครับ มาเบิ่งตัวเลขแนวทาง เพื่อไปเที่ยวแล้วทำบุญแล้วได้ตัวเลขมานะครับ มาเบิ่งว่ามันตรงกันบ่นะครับ กับสำนักที่เฮามักสำนักที่เฮาชอบเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เพื่อดวงของคนเฮามันบ่แน่นอนพี่น้องนะครับ ผมครับนี่ครับเป็นตัวเลขของล็อกพัฒนาในงวดนี้นะครับเพิ่นเฮ็ดมาให้แล้ว ตามสูตรคำนวณพี่น้องนะครับ อาจสิโดนใจอาจสิตรงใจกันบ่พิจารณาเบิ่งกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะครับ แคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับสำหรับ FC ที่เขามาติดตามรับชมใหม่ๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนำในเด้อพี่น้องนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับสิบ่ได้พลาดชมคลิปใหม่ๆแนวทางดีๆจากทางช่องนะครับสำหรับ FC ที่ติดตามดอลลาร์อยู่แล้วพี่น้องนะครับถ้ายังท่านได้กดกระดิ่งไว้กดไปเด้อพี่น้องนะครับเพื่อตัวเลขเด็ดเลขด่วนมานะครับเฮาสิได้เบิ่งสิได้ชมก่อนหมู่นะครับผมนี่ครับผมแคปหน้าจอเอาไว้นะครับเบิ่งประกอบกับการตัดสินใจเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางมักบ่มักตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็คงสิมีเท่านี้นะครับต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องดอลล่า ชาแนลนะครับผมขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมโชคดีรวยๆเฮงๆกันผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมสวัสดีครับ